สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จะได้มาตำส้มตำบักหุ่งกินยามค่ำครับ นี่มื้อนี้จิมาตำใส่มะกอกครับ มะกอกหรือบักกอกนานี่ครับนี่ กับพริกสุกครับ ตำกินแซ่บๆ นี่ ใส่หัวกระเทียมลงไปกับพริกสุกครับนี่ ตำบ้านไหนก็แซ่บบ้านนั้นครับ ของแซ่บประจำบ้าน สุกบ้านครับผม กินมื้อไหนก็แซ่บคือกันนะครับผม
เผ็ด
ตำพริกให้หยาบๆ จักหน่อย เฮ้ย นี่ครับ ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานลงไปเนาะ ของแซ่บของมักคือกันเนาะครับ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก แซ่บๆ นัวๆ มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย มักแซ่บพอดีก็ใส่พอดีพอดีครับนี่ ของแซ่บของนัวอยู่แล้วสำหรับตำส้ม ส้มตำนี่ครับ นี่ ใส่ผงนัวลงไป ขยายลิ้นครับนี่ แซ่บนัวขึ้นอยู่กับหม่องนี้ครับผม มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย แซ่บตามปริมาณชอบ นี่ ตำยั่ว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 เข้ากันเด้อ ของแซ่บของนัวประจำบ้านเฮาทุกบ้านเนาะครับผม แซ่บจวดจวดครับ ใส่มะละกอลงไป โอ้โห เห็นว่าหน่วยส่ำนี้ก็จะเป็นมะละกอเนื้อเนาะครับ นี่บักหุ่งเนื้อ โอ้ เกือบเกินครึ่งครกครับ นี่ ใส่นี่ครับ บักกอกนาครับ นี่ หั่นใส่หั่นซอยลงไป
เอาเปรี้ยวปานไหน
ความเปรี้ยวครับผม จากบักกอกนานี่ โอ้ แซ่บสุดยอดครับนี่ ปีหนึ่งก็ได้กินทีหนึ่งเนาะครับ ยามแล้วจากนาจากไร่เกี่ยวข้าวนาแล้วนี่ก็บักกอกเขาก็เริ่มสุกพอดี ใส่เม็ดลงไปนำครับ นี่ตำยั่วๆ นี่ ใส่กุ้งแห้งลงไปนำ กุ้งแห้งกับกุ้งฝอยนี่ครับ นี่เอามาเฮ็ดเป็นกุ้งแห้งเอาไว้ใส่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โดยเฉพาะส้มตำ ตำส้มเฮานี่ครับ แซ่บเข้ากันอีหลีครับ เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลา จวดจวดครับนี่ โอ้ รสจะได้จัดจ้านจัดจ้าน แซ่บนัวแซ่บนัวครับ ตำซั่วซั่วเข้ากันครับ บัดนี้ครับ นี่ สีสันของอยู่ของกินบ้านนอกบ้านนาบ้านอีสานเฮา หรือว่าภาคกลางภาคเหนือภาคไหนก็กินตำส้ม ส้มตำนี่ก็แซ่บทุกบ้านนะครับผมนี่ ของแซ่บประจำประเทศไทยเฮาเนาะครับนี่ ปะ หิวมื้อไหนกินแซ่บครับนี่ ปะ ขาดบ่ได้ครับ ส้มตำ ตำส้มนี่ครับ ตำบักหุ่งบ้านเฮานี่ครับ
หน่วย
ปลาสีสันชวนหิว กลิ่นหอมชวนกินเลยครับนี่ มา จะได้มากินแซ่บๆ นำกันเด้อ กินส้มตำมื้อค่ำมื้อเย็นมื้อนี้ครับ แซ่บจวดๆ ครับผม
ปลา
มาครับผม มากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกัน ขั้นแรกมาชิมส้มตำก่อนครับนี่ กะเปลือกบักกอกครับนี่ เปลือกบักกอกนาเนาะ อื้อหือ โอ้ จัดจ้านครับ นะ กากหมูกรอบๆ ครับนี่ อื้อหือ แซ่บเข้ากันขนาดไหนครับ แนวกินตามความชอบความอยากนะครับ นี่ กินบ้านไหนก็แซ่บทุกบ้านนะครับ เพราะว่าของแซ่บเฮานี่ก็คือส้มตำอยู่แล้วครับนี่ นะ เข้ากันดีครับ กับกากหมูกรอบๆ นี่ครับ นี่ มากากไก่ครับที่นี่ ราดลงไป ปลาแดกแฮงแซ่บแฮงนัวนี่ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับ อื้อหือ มา นี่ก็มีขนุนต้มครับนี่ ต้มเปื่อยๆ ครับนี่ มากินกับตำส้มส้มตำนี่ครับ ว้า รสชาติเข้ากันดีมากครับนี่ เปลือกบักกอกนำครับนี่ คำใหญ่ๆ ครับ โอ้โห จวดๆ ครับนี่ ราดลงไปเลย สุดยอด สุดยอด ของแซ่บ โอ้ เข้าล้นครับ <laughs> ของแซ่บของนัวครับผม อื้อหือ โอ้ มื้อนี้กินแซ่บกินนัวครับนี่ ของแซ่บของนัว มื้ออื่นจะได้ตื่นมามีแรงไปเฮ็ดงานต่อไปนะครับผม ทำกันต่อไปเพื่อเส้นทางตามความมักความชอบนะครับ มื้อนี้ก็กินส้มตำกับกากหมู กับกากไก่ กับขนุนต้มเปื่อยๆ นะครับ มาครับผม มากินแซ่บนัวแซ่บนัวนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ที่ได้รับชมให้กำลังใจกันและกันนะครับ สวัสดีครับ